ค่ะสไตล์ต้องตาพามาชมต้นไม้ต้นหนึ่งที่โตเร็วเหมือนกัน นี่คือบอนด่างนะคะ บอนกระดาษด่าง ต้นนี้เพิ่งม้วนออก อุ้ยอุ้ย ใบนี้เพิ่งม้วนออกแต่ใบนี้ไม่ค่อยด่าง แต่นี่ดูต้นเล็กเขาไม่ใช่ต้นเล็ก ใบเขาด่างฮาร์ปเลยค่ะ นี่ถ้าต้นเขาด่างเขาก็จะด่างตั้งแต่ โคนต้นเลยค่ะ ต้นนี้ต้องได้มานานแล้วค่ะ ประมาณสักเกือบ2 เดือนได้แล้ว ต้องได้มาแรกๆ คือมีใบเดียว ใบเดียวคือใบนี้เลย แต่ต้องไม่ได้ทำคลิปไว้ ใบเดียวคือใบนี้อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนะ ใช่ใช่ใช่ โอเค ใช่ค่ะ ใบเดียวคือใบนั้นแหละใบแรก ใบแรกที่ได้มาคือใบนี้ ใบเดียวอย่างใบเดียวชัดๆเลยค่ะ แล้วต้องก็ซื้อมา นี่ค่ะ แล้วลูกก็ทำขาด อันนี้ไม่ได้ขาดจากอะไรนะ ลูกทำขาดด้วย ก็ไม่เป็นไรลูกชายทำขาดแล้วก็เนี่ยค่ะ ได้เป็นใบนี้มา แต่ส่วนตัวต้องมองว่ามะพร้าวเอ้ยไม่ใช่มะพร้าวสิต้องพูดผิด บอนกระดาษเขาก็จะเลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ เลี้ยงแบบบอนทั่วไปเลย เห็นเขาบอกว่ายิ่งลงดินยิ่งโต นี่ค่ะ ของต้องก็โตแล้วนะ ในระยะเวลา2 เดือนเขาให้ใบเราตั้ง ขึ้นมาใหม่อีกตั้ง5ใบ เขาโตแล้วค่ะ โตเร็วดูทันใจด้วย อันนี้เพิ่งม้วนมา2วัน แล้วก็วันที่3ก็คายแล้ว ก็ คายเรียบร้อยแตกต่างจากไม้พันธุ์อื่นมาก แตกต่างจาก พิงพิงเซตที่ม้วนอยู่สักพักหนึ่ง ม้วนอยู่ประมาณ4วันแล้วค่ะ ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย <laughs> แล้วก็แตกต่างจากเบอร์เบิลมาร์ค เบอร์เบิลมาร์คก็ม้วนอยู่ประมาณ 4-5 วันแล้วเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่โผล่ไปไหนเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ตัวตระกูลนี้เขาก็จะค่อนข้างที่จะโตเร็วอยู่แล้วนะ ส่วนตัวต้องชอบไม้ด่างที่เป็นไม้ป่า เพราะต้องรู้สึกว่ารอคอยไม่นานเนี่ยค่ะ ใบนี้ก็จะฮาร์ปเลย แต่พอยิ่งลงดินหรือกระถางใหญ่อย่างเงี้ย เขาก็จะยิ่งโต เหมือนเขารากเขาเยอะ เขาเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี หลังต้นก็จะมี กวักมรกตด่าง อันนี้ชำใบเพื่อนให้มานะคะ แต่ว่าออกมาขาวจั๊วะเลย <laughs> แล้วก็กวักดำ คือเลี้ยงแบบบ้านๆจริงๆอะค่ะ เลี้ยงทั่วไปเลย แล้วก็กระถางว่างก็เอามาลงกระถางตรงนี้ ต้องไม่กล้าเอาลงดิน กลัวหายก่อน <laughs> ไม่หรอกก็อยากจะชมเขาก็เลยเอาเขามาตั้งไว้ตรงนี้ ต้องก็คิดว่ามันน่าจะใหญ่พอแล้วเนี่ยค่ะ นี่เป็นอีกไม้ป่าทางเลือกที่สำหรับคนที่อยากจะเล่นต้นไม้หรืออยากจะไปต่อยอดกับต้นไม้ แต่ส่วนตัวต้องนั้นซื้อมาเพราะว่า ชอบแล้วก็ อยากมีไว้สักต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไว้ประดับ แต่ยังไม่ได้คิดถึงการขายในวันข้างหน้าหรืออะไรแบบนี้ไม่ได้จะเอามาเลี้ยงเพื่อปล่อยต่ออะไรนะคะ ต้องไม่ได้เลี้ยงเพื่อธุรกิจในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของตัวบอนกระดาษด่างแล้วเนี่ยค่ะ ใบที่ขึ้นมาใหม่ ด่างนิดนึงแต่ก็ด่างนะ ถ้าเป็นต้นน่ะ ถ้าต้นด่างยังไงเขาก็ด่างอะค่ะ เห็นไหมทุกคน โตมากเลยนะ จาก2เดือน 2เดือนเขาให้ใบต้องอยู่ที่5ใบ ถามว่าต้องเลี้ยงยังไงหรอ ก็เลี้ยงบ้านๆทั่วไปเลยค่ะ เลี้ยงทั่วไปเลย อิงธรรมชาติได้ดีที่สุด เพราะว่าบอนอยู่แบบไหนเราก็เลี้ยงแบบนั้นแหละ อย่าไปเลี้ยงแบบ ไอ้นั้นเขาเยอะในส่วนตัวต้องนะ ความรู้สึกส่วนตัวที่ต้องเลี้ยงต้นไม้มา นี่ ไปหามาเลี้ยงได้เลยนะคะ เพาะไข่อะไรอย่างเงี้ย เอาไข่มาเพาะ ใช่ไหมเขาขายกันลูกละพันแล้วตอนนี้ <laughs> นี่ค่ะ ส่วนต้นที่ต้องได้มาต้นนี้เขาบอกว่ามันเป็นไม้แทงยอดแทงหน่อมานะคะ ไม่ใช่ไม้จากการเพาะเมล็ด ไม่ใช่ไม้จากการเพาะไข่ของบอน แต่เป็นไม้จากลูกใต้โคนต้นแม่มาเลยว่างั้น ต้องก็เลยเอฟมา ต้องก็เลยซื้อมานะคะ สวยงามดีค่ะ โตทันไว โตทันใจ สำหรับคนใจร้อนเหมือนต้อง <laughs> เพราะว่าเอะอะปุ๊บโตอีกแล้วมาอีกแล้วเดือนหนึ่งให้ใบเราอยู่ที่ประมาณ3ใบเลยนะ ต้องมองอ่ะ 2-3 ใบเลยนะคะ ที่แตกออกมานะ ใบใหม่ 2-3 ใบเลยทีเดียว สวยงาม นี่ค่ะ ด่างฮาร์ป อันนี้ก็จะด่างกระจายออกมา นี่ก็ด่างทุกใบค่ะ ใบใหม่เพิ่งมาก็ด่างนิดนึง แต่ต้องเชื่อยังไงก็ด่าง แต่ไม่ได้เอามาเป็นไม้กระแสนะ ไม่ได้เอามาเป็นไม้เพื่อธุรกิจนะคะ อันนี้ ซื้อมาเพราะชอบ แล้วก็ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้ว จะ2เดือนแล้วแหละ 2เดือนได้แล้วมั้งคะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบไม้แบบโตเร็วๆนะคะ ทันใจค่ะ สำหรับ ไม้ชนิดนี้ บอนกระดาษด่างนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย